เดี๋ยวครับ เดี๋ยวมันหลุด โอ้ เดี๋ยวครับ โอ้ย เสียบจองพื้นที่ไปก่อนครับ จั่งง่าย
ตั้งแต่เฮ็ดบ่ทันออกเลย จังซี่ โอ้ย มันได้อีหยัง
โอ้โห ลมแท้ ขี้เดือนน้อยพร้อมบัดนี้ ใส่ยากคัก ตาหล่อนง่ายคัก ยาวเลย เอาเลย อุ้ย
ทำให้ดีกว่านี้
ปลาดุก ปลาดุก
คราวหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ เวลาคนถามคุณว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ให้บอกไปว่าทุกอย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าคุณกำลังพบปัญหาก็ตาม ไม่จำเป็นที่ต้องบอกใครว่าเรากำลังลำบากใจอยู่ ตั้งโปรแกรมให้จิตใต้สำนึก เวลาที่คุณพูดแต่สิ่งดีๆกับตัวเอง และเรื่องของตัวเอง ไม่นานนัก
แค่แน่เว้ย
คุณก็จะรับแต่คำ
พอมีแฮงแน่
มันจะสร้างความรู้สึก ภาษากายและ
พออยากยามต่อแน่
สิ่งที่คุณพูด ให้พูดถึงตัวเองในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น ไม่ใช่สิ่งที่กำลังเป็นอยู่ ให้พูดถึงตัวเองในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น ไม่ใช่สิ่งที่กำลังเป็นอยู่ ยิ่งคุณพูดในสิ่งที่ดีมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณสอดคล้องกับสิ่งที่คุณพูดขึ้น
โอ้ ไคแน่หลายโตดิคัน
ทำภายนอกของคุณให้ร่าเริง มองบวก ทำตัวเป็นคนที่คอยให้กำลังใจ ช่วยเหลือผู้คนรอบกายอยู่เสมอ กล่าวคำชมทีมงาน
อุ้ย เกือบหลุดแล้วเว้ย
คุยกับพวกเขาเสมอ เพื่อความสำเร็จทั้งระยะสั้นและยาว คาดการณ์เรื่องดีๆ หนึ่งในเครื่องมือสร้างแรงกระตุ้นที่ดีที่สุดก็คือคาดการณ์สิ่งดีๆเสมอ
เย็น ใจเย็น
จากทั้งตัวคุณและผู้อื่น มันคือวิธีการที่ช่วยให้คุณมองเห็นแต่ข้อดีของผู้อื่นในทุกๆสถานการณ์ เดวิด โรเซนทาล นักวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
สิปักมือเอาได้นี่
ได้วิจัยเรื่องการคาดหวัง ความคาดหวังที่คุณมีต่อคู่รักและลูกๆ ส่งผลทางอ้อมต่อสิ่งที่พวกเขา
หุ้ย ดูอีกแล้วพี่น้อง
พูดในแง่บวกกับตัวเองและผู้อื่นเสมอ คาดหวังแต่
ดูอีกแล้ว ดูอีกแล้ว
มองแต่ข้อดีของทุกสิ่ง คอยบอกผู้อื่นว่าคุณ
ตัวใหญ่เลย ส่ำเก่าเลย
พวกเขาอยู่ และ
ยังเก่าว่าจักนี่
แค่ไหน แล้วคุณจะทึ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเส้นทาง
อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ
แบบฝึกหัดท้ายบท ข้อ 1 พูดกับตัวเองทุกเช้าว่า ฉันมีความสุข ฉันแข็งแรง ฉันสุดยอด และตลอดวัน หากมีใครถามว่าเป็นไงบ้าง ก็ยิ้มกว้างแล้วก็ตอบไปว่าสุดยอด
พี่น้อง อู้ ใหญ่กว่าเก่าอีกเว้ย
คาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดจากตัวเองและผู้อื่นเสมอ
อู้ย เกือบหลุดแล้ว
ว่าคุณเชื่อว่าพวกเขาจะทำได้
ปักหยังนี่ ปักหนวด
ความ
เบิ่ง น้อยเดียว
ออกไปจะช่วยเหลือพวกเขาทั้งในด้านอารมณ์และพฤติกรรม บทที่ 7
เข้าถุงก่อน เดี๋ยวมันหลุด
นิสัยลงมือทำ ตลอดหลายปี 5,000 ครั้ง ทั้งทางวิทยุ โทรทัศน์ นิตยสาร จดหมายข่าว หนังสือพิมพ์ บล็อก และ
กล้าหวานเราเอ็ม
แปลหนังสือการ์ตูนหรือจะเป็นอะไรก็ได้ บอกคนคนนั้นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ
ปลาเข็ง
ข้อโต้แย้งของคุณตามประเด็นเหล่านี้
โอ้
แสดง
พอได้อยู่
ด้านบวก และอย่าเจาะลึกเข้าไปในส่วน
พี่น้อง
เมื่อวันก่อนเพิ่งได้ฟัง
อุ้ย เอียน เอียน
นะครับ หนึ่งในรายการคุณภาพจาก The Standard Podcast นั่นเองนะฮะ ตามประสาคนที่
โอ้
เรียกว่าอะไรดี
เกี่ยวครับ
รักการอ่าน ชอบการอ่าน รักหนังสือ แต่มีเวลาอ่านหนังสือน้อยลงเรื่อยๆ นะครับ นั่นก็คือเหตุผลสำคัญที่ผมและเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงติดตามฟัง
ตายยังเนาะ
Readery เนาะ วันก่อนเห็นคนทวีตข้อความหนึ่งนะฮะ ซึ่ง
มันจะตายแล้ว
น่ารักดี จะบอกว่าน่ารักก็น่ารัก แต่ว่า
ด้นแล้วบ่
ยังไงกันแน่นะ เขาบอกว่าถ้าไม่อยากเสียตังค์อย่าฟัง Readery Podcast นะครับ <laughs> คือฟังแล้วมันเกิดกิเลสมากๆ นะ
โอ้ สงสัยต้องถอน
ก็อยากอ่านเต็มไปหมด
ต้องตัดแล้ว
แต่ทีนี้คุณผู้ฟังก็คงจะทราบดีนะฮะ
มันบ่ตายนี่หว่า
การซื้อหนังสือกับการอ่านหนังสือมันคนละเรื่องกันเนาะ บางทีเราก็ซื้อกันมาเต็มไปหมดเลย แล้วก็อ่านไม่ทัน แล้วก็ไม่รู้จะจัดการยังไงกับหนังสือเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องในวันนี้เนี่ย
พอได้เสียเงินไป
กับ Readery Podcast สองทางด้วยกัน หนึ่ง มันว่าด้วยเรื่องของการจัดการหนังสือที่
ตายแล้วเว้ย
เราซื้อหนึ่งที่ผม
อุ้ย ถืกเว้ย
แล้วมันดันเป็นจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งของผมที่ เอาจริงนะ เราไม่ค่อยอยากจะยอมรับเท่าไหร่
ตาย
ที่เราไม่อยากยอมรับเนี่ย มันเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่คุณผู้ฟังลองคิดดูดิครับ อะไรที่เราเป็นข้อเสียของเราที่เรามักจะไม่อยากยอมรับ หรือไม่อยากแม้แต่จะนึกถึง มันเฉียบ
ปลาเข็ง
เฉียบคมว่องไวขึ้นหรือเปล่า
โตงามอยู่
เรื่องราวของการแชร์ความเป็นส่วนตัว
ว่าผู้หญิงคนนั้นที่เราคบ
อุ้ย เอียนอีกแล้ว
เขามีเยอะๆ มีเยอะๆ นะคะ ที่เกือบครบ 10 ข้อนะคะ เราก็มั่นใจด้วยนะคะ ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขารักเราจริงค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะมีชีวิตคู่นะคะ ร่วมกับเราค่ะ วันนี้นะคะ เกดลืมบอกไปนะคะว่าสถานที่ถ่ายทำนะคะ ก็เป็นสถานที่ใหม่นะคะ ในเขตย่านใน LA นะคะ ก็คือจากที่เดิมนะคะ
ของลูกผักละเพิ่นนี่
ที่โลเคชันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นวิวด้านหลังใหม่นะคะ แบ็คดรอปต่างๆนะคะ ก็
เป็นหน่อย
เปลี่ยนแปลงมากนะคะ คุณผู้หญิงที่รักเราจริงนะคะ เธอจะไม่พยายามเปลี่ยนอะไรในตัวคุณ เธอจะไม่ อย่างเช่น เรื่องการแต่งตัว ถ้าเธอรักคุณนะคะ
อุ้ย เอียนพี่น้อง
ไม่พยายามฟอร์สคุณนะคะ ให้ change อะไรทั้งสิ้นนะคะ เธอจะยอมรับความเป็น
อีกแล้ว เอียนอีกแล้ว ยังบ่ตายพร้อม
โดยเฉพาะเรื่องที่
อย่าหลุดเด้อ
เรื่องที่แบบน่าเกลียดที่แบบบางทีคุณจะต้องเปลี่ยนอะ แต่ว่าเธอก็ยังมองข้ามจุดนั้นนะคะ ว่าเฮ้ย ไม่เป็นไร เพราะว่าเธอรักคุณที่ตัวคุณนะคะ ไม่ใช่รักคุณที่อยากให้คุณเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
อะไร
คุณมีแฟนนะคะที่แบบเธอ อ
โอ้ผุนเอาอีกแล้ว
ไม่ให้คุณเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ยิ่งบอกได้เลยว่าเธอรักคุณจริงนั่นเองค่ะ แต่คราวนี้มันจะมี point หนึ่งนะคะ
หนักเลยบัดนี้
ก็คือ เธอแนะนำให้คุณ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น กรณีนี้นะคะเพื่อนๆก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เธอรักคุณจริงนะคะมันอาจจะฟังงงๆนะคะ
เขาลึก กินเลิกบ่ล่ะ
คือ point จริงๆคือมีผู้หญิงประเภทหนึ่งที่รักคุณแบบที่เป็นคุณนะคะ
ลดดอก
กับผู้หญิงอีกประเภทหนึ่งนะคะที่มีความคิดนะคะที่จะ
แหม
แนะนำสิ่ง
ตัวน้อยๆ3ตัวแล้ว
เปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้ตัวคุณ
สิพ่อพัดแล้ว
ไปในทิศทาง
เกี่ยวเว้ย แต่บ่อยู่ว่ะ โอ้ยหลุดไป เกี่ยวไงเว้ย อยู่บ่น้อยเนาะ เฮ้ย โอ้ย หายแล้ว บ่มีซ้ำ โอ้หลุด ด้นโพด ตัวนี้ ปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้องฮะ เห็นปะล่ะ นี่ล่ะถือบ่ พอได้เติมกันแน่ เติมหมูมันหมูรอบแรก ตกเป็น3ตัวแล้ว แต้มของรอบ2ของมื้อนี้ครับ พอได้ปนอยู่ เบิ่งยามเช้าครับพี่น้อง โอ้เบ็ดหาย ต้มอีกแล้ว ดูว่าน้ำมันท่วมหรือจังไดโอ้ โอ้ถือเว้ย นึกว่าบ่ถือเอา เออสิแค่นี้ ตายก็สร้างมันนะ อู้ อีกแล้วเอียนอีกแล้ว มันบ่ค่อยอยู่นะ หลุดอีกบ่จักนี่ ใส่ โอ้ เงียบจีรีอยู่ เงียบว่ะ อุ้ย ได้เว้ย อยู่เว้ย เออ นึกว่าหลุดอีกซะแล้ว อุ๊ย พี่น้อง ปลาขะแยง อีกแล้วพี่น้อง จมอีกแล้ว พุ้น อยู่บ่น้อ มันคัก เอ้ย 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 มันบ่เป็นตาอยู่แท้ล่ะ เออ อันนี้ตัวใหญ่เติบเว้ย อยู่ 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 ตัวงามกว่าที่ผ่านมาอยู่ เอียน เฮ้ย อุ้ย หลุด เกือบแล้ว ทีนี้ปากขาดเลย พุ้น ไกลเลย เบิ่ง หลุดบ่ เออ บ่หลุด บ่หลุด เอียนอีกแล้ว เอียนอีกแล้ว นี่ นี่ก็ถืกเนาะ เสียงดังฟางเลย เอาเว้ย นี่ พัน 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 เฮ้ย ถืกเว้ย ถืก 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 โอ้ เจอละ อย่าหลุดเด้อ เหมือนกันเว้ย คืออยู่ คืออยู่ ท้าย คันสุดท้าย อุ้ย หลุด หลุดด้วยนี่ บ่เห็นนี่ อุ้ย บ่หลุดเว้ย ยังอยู่ ยังอยู่ แต่ว่าตายบ่ สงสัยตายอีหลี ต้องถอนแล้วล่ะ โอ้โห ยอด ได้ส่ำนี้ละ พอได้ต้มอยู่ เบ็ดคือสิหายวะ
เฮี้ยนน่ะนะ โอ้ เนี่ย ปลาไหลตัวเดียว
ยันไปเลยได้บ่นี่ ยันไปเลยได้บ่
ไปเอาในกระไดก่อน
เอาจักโลเดี๋ยวนี้ นี่ มีอยู่ในตู้เย็นช่องฟรีซนำเด้อ กับในถัง